สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ช่องพระดีดีค่ะ อี พี ที่ แปดสิบเก้า นะคะ วันนี้ก็มีแบ่งปันเป็นพระสมเด็จพร้อมกรอบนะคะ จะมีเป็นกรอบสีทองนะคะ แล้วก็เป็นกรอบธรรมดานะคะ แบ่งปันองค์ละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าสนใจก็คือโทรตามเบอร์โทรได้เลยค่ะ แอดไลน์นะคะ ตามเบอร์ได้เลย เบอร์โทรนะคะ ไอ ดี ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ มีโอนมีปลายทางค่ะ เป็นพระสมเด็จพร้อมกรอบนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆนะคะ มาเริ่มที่หมายเลขหนึ่งเลยค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ ปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะ ปิดก่อนได้ก่อน นี่นะคะ พิมพ์ทรงสวยๆนะคะ เนื้อแห้งๆนะคะ เนื้อเก่าๆแก่งๆไปนะคะ เป็นหมายเลขสองหมายเลขสองนะคะ จะเป็นฐานแซมนะคะ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมค่ะ ปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะสามค่ะ หมายเลขสามนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นหลังชฎานะคะ หมายเลขสามนะคะ ไปนะคะ เป็นหมายเลขสี่หมายเลขสี่นะคะ มวลสารชัดๆจัดๆนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นหลังชฎาค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขห้าหมายเลขห้านะคะ นี่นะคะ เนื้อขาวๆนะคะ หกค่ะ นี่นะคะ ซูมให้ดูชัดๆนะคะ เนื้อขาวๆนะคะ เป็นเนื้อข้างในเป็นแตกลายงานะคะ พิมพ์ทรงสวยๆนะคะ มวลสารชัดๆจัดๆนะคะ เจ็ดค่ะ นี่นะคะ พิมพ์ทรงสวยๆนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีโอนมีปลายทางค่ะ หมายเลขแปดนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นลงรักนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นลายกระหนกนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขเก้า หมายเลขเก้าก็จะเป็นสมเด็จปกโพเล็กนะคะ สิบค่ะ นี่นะคะ เนื้อแห้งๆเก่าๆนะคะ สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข สิบสองนะคะ สิบสองค่ะ ปิดก่อนได้ก่อนนะคะ ปิดตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไปนะคะเป็นหมายเลขสิบสาม สิบสามนะคะ นี่นะคะ สิบสี่ค่ะ พิมพ์ทรงสวยๆเลยนะคะ เป็นเกศทะลุซุ้มนะคะ ไปนะคะ เป็นหมายเลข สิบห้า สิบห้านะคะ ด้านหน้าก็จะมีเป็นปิดทองนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขสิบหกนะคะ องค์สุดท้ายนะคะ องค์สุดท้ายเป็นหมายเลขสิบหกค่ะ ปิดก่อนได้ก่อนนะคะ ปิดตามหมายเลขโทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ สวยๆนะคะ พิมพ์ทรงสวยๆ เนื้อแห้งๆเก่าๆนะคะ ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ ทั้งหมดจะมีเป็น สิบหก องค์นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปในวันถัดๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ